สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกในโซนภาคเหนือครับฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับระหว่างนครสวรรค์สี่แควซิตี้ครับ บุกมาพิษณุโลกยูนิตี้สวรรค์สี่แควซิตี้จะบุกจากขวาไปซ้ายเกมเริ่มครับผู้ตัดสิน คุณธนวิทย์พรหมเพชรเป่าเริ่มเกมพีรบันอาทิตย์พีรบันมีความเร็วด้านในมีมาทิตย์คนเดียวอาทิตย์พีรบันอาทิตย์จี้ซ้ายลุยให้เจษฎากรโนทิมเปิดเข้ามาแล้วได้ชาร์จโอ้โหเจษฎากรเติมมาแล้วอาทิตย์ลูกนี้ตักให้มาทิอุสได้มงโอ้โห จะได้เปิดซ้ายแล้วกดดันใส่ปานัดด้วยลูกนี้เข้าซองอ้าวเกือบไปครับโอ้โห ราเชนจะได้เปิดหรือไม่เปิดเลียดมาม้วนมาเลยเจษฎากรราเชนล่วงไปแล้วครับคมสันเปิดมาพักแม่ ยังบอลยังไม่พรชัยม้วนมาพรชัยยัดมาให้ลูกนี้เก็บมาโดนตัด
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
ยังเสมอกันไป0-0แล้วครับให้ติดเสียวพลให้มาสรันจี้แล้วมีสรันอนุชาอยู่ตรงนั้นครับสรันจี้เข้าซ้ายสรันเข้าซ้ายสรันตักมาแล้วช่องนี้ยังติดจีรวัตรแหละครับ บอลคุกคิกซ้ายได้โอ้โห โอกาสได้จบของอัครเดชสถานทุงครับ ฝากที่สรันซ้ายข้างถนัดแล้วได้ยิงตกพื้นโอ้โหขวาซ้ำและเป็นประตูโอ้โหล้ำหน้าครับเตะให้มา ปิยลักษณ์จี้ด้านในให้ปิยโรจน์ขวาปิยโรจน์ลองยิงโอ้โหบอลเนี่ยหลุดออกไปแล้วมาที่เสือพลฝากที่คมสันเสือจุ้ยคมสันเปิดย้อยๆมาฮาเมดได้มงครับโอ้โห อนุชาลูกนี้อ้าว โอ้ยเจอ ขวางเนี่ย แล้วทางด้านของ บราซิลเนี่ยมีใบเหลืองติดตัวแล้วด้วยนะครับถ้าโดนเหลืองนี้เนี่ยจะเป็นเหลืองแดงเลย โอ้แล้วควักมาแล้วด้วยเลยครับเหลืองมาแล้วนะ แล้วบราซิลเนี่ยมีเหลืองติดตัวแล้วด้วยครับ เหลืองเนี่ยมาแล้วแหละครับ แล้วก็นี่ครับผู้เล่นต้องดูเบอร์ก่อนเลยครับ เห็นแล้วครับ เห็นว่ามี27แล้วครับนี่ครับควักหลังแล้วครับ ควักแดงต่อแล้วครับ ผ่านห้องอนุชาให้สรันบรรจงยิงติดบอลแล้วครับ จะเป็นอย่างไรต้องติดตามจังหวะนี้ก่อนแหละครับหน้าจังหวะไฮไลท์ของเกม ทุ่มคืนมาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไปที่0-0ครับขอเสียงปรบมือที่เดินทางมาที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ